หลังจากครั้งที่แล้วนะครับเราได้ทำการสรุปการ์ด EX น่าใช้นะครับใน patch ใหม่นั่นก็คือ Wisdom of Sea and Sky ในส่วนของซองโฮโอไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสรุปซองลูเกียกันบ้างครับซึ่งก็มีการ์ด EX 5 ใบเท่ากันเลยนะครับก็จะมี Shuckle EX นะครับ1ใบมี Kingdra นะครับมี Lanturn มี Espeon นะครับแล้วก็มี Lugia EX เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตลอดช่วง 1 สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาที่เราได้มีโอกาสนะครับใช้งานการ์ดเหล่านี้แล้ว ตัวการ์ดเนี่ยมันน่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะเปิดซองไหนดี หรือว่าเวลาได้การ์ดเหล่านี้มาแล้วเนี่ยควรที่จะจัด deck มาใช้งานกันไหมนะครับซองนี้เนี่ยเอาภาพรวมก่อนเนาะต้องบอกตามตรงว่าการ์ดทั้ง 5 ใบเนี่ยถ้าเทียบกับโฮโอแล้วส่วนตัวผมมองว่าการ์ด EX ทั้งฝั่งของซองโฮโอเนี่ยดูน่าใช้กว่า แล้วก็มีลักษณะการใช้งานที่ง่ายกว่า แต่ว่าการ์ดในซองลูเกียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการ์ดจะมี condition หรือว่าลักษณะการใช้งานที่ยุ่งยากขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยชื่นชอบการ์ด EX จากซองนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าผมในฐานะที่เล่นการ์ดทั้งหมดมาแล้วนะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังทีละใบเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่การ์ดใบแรกครับ นั่นก็คือ Shuckle EX นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ผมพูดตั้งแต่วันแรกที่เห็นแล้วว่า ถ้าจะใช้การ์ดใบนี้ไปใช้นัชชี่ EX ยังจะดีสักกว่านะครับ เพราะว่าอ่ะหนึ่งเลยก็คือมันเป็นการ์ดประเภทหญ้านะครับ ซึ่งก็เหมือนกันกับนัชชี่ EX แต่นัชชี่ EX เนี่ยมีพลังชีวิตที่มากกว่า รวมไปถึงในเรื่องของการสร้างความเสียหายเองเนี่ยนัชชี่ EX ก็สร้างความเสียหายได้ดีกว่า เพราะการ์ดใบนี้ถึงแม้ว่ามันจะใช้ 1 จี้เท่ากัน แต่ว่ามันไม่ได้มี damage การันตี นั่นหมายความว่าถ้าคุณโยนออกก้อยเนี่ยการ์ดใบนี้จะไม่ทำ damage เลย ในขณะที่นัชชี่ EX เนี่ยอย่างน้อยมันยังทำ damage เป็นจำนวน 40 หน่วยไงนึกออกปะแล้วคราวนี้พอมันเป็นการ์ด EX อะทุกคนคิดดูดิว่า ถ้าสมมติว่าเราไปเจอการ์ดอะไรที่อ่ะเราโยนเหรียญแล้วแม่งไม่ทำ damage อย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามสวนกลับมา แล้วการ์ดใบนี้จะเจ็บหนักมาก ต่อให้มันจะมีค่า retreat แค่1แล้วเราถอยหนีอ่ะคิดว่าเราจะรอดจากไซรัสหรอไม่มีทางครับดังนั้นการ์ดใบนี้ไม่ได้มีความน่าใช้งานเลยไม่ว่าจะแง่ไหนก็ตามที ส่วนตัวผมเลยมองว่าการ์ดใบนี้น่าจะเป็นการ์ดที่เกลือที่สุดในซองลูเกียไม่แน่นะอาจจะเกลือที่สุดในบรรดา2ซองด้วยซ้ำไปนะครับณวันนี้ผมยังไม่เคยเห็นใครแบบเล่นการ์ดใบนี้เลย แล้วก็ตอนที่ผมลง rank หรือแม้กระทั่งแบบไปดูสถิติในรายการแข่งขันน่ะผมไม่เห็น deck นี้เลย ดังนั้นก็เลยสามารถสรุปได้ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยน่าจะเป็นการ์ดเกลือที่แท้จริงนะครับ <laughs> สำหรับซองนี้ ใครที่ได้การ์ดใบนี้มาก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อ่ะการ์ดใบต่อมาครับก็คือ Kingdra EX นะครับ การ์ดใบนี้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็น Starmie EX ในเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาหน่อย ถ้าเทียบกับ Starmie EX เนี่ย สิ่งที่มันเหนือกว่าคือมันมีพลังชีวิตที่มากกว่า แล้วมันก็มีความสามารถในการที่จะยึดขาศัตรูด้วยนะครับ แต่สิ่งที่มันอาจจะ แย่กว่า Starmie EX ก็มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือมันเป็น Pokemon 3ร่าง มันไม่ได้เป็น Pokemon 2ร่างเหมือน Starmie X ดังนั้นถ้า ดวงในการจั่วการ์ดเราไม่ดีเท่าไหร่ เราอาจจะทำคิงด้าได้ช้า อีกทั้งนะครับอพอ คิงด้าเนี่ยมันเป็น Pokemon 3ร่างอ่ะ มันก็จะกินสล็อตการ์ดใน deck มากกว่า คือสตาร์มี่อ่ะใส่มา 4 ใบถูกปะ เราก็จะมีสล็อตเพิ่มให้ใส่การ์ด support อื่นๆเนี่ยมาได้มากขึ้น แต่พอเป็นคิงด้าต่อให้เราไม่ใส่ร่าง 2 เข้ามา แล้วเราใส่แค่ Rare Candy อ่ะยังไงซะ มันก็กินสล็อตเป็นจำนวน 6 ใบ เห็นปะว่ามันจะใส่การ์ด support มาได้ น้อยกว่า deck สตาร์มี่ EX อีกอย่างหนึ่งนะครับ คิงด้าเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ มันมาใน patch ที่ ปัจจุบันน่ะมันมีการ์ดสวิสค่อนข้างเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็น โซกาเลโอนะครับที่สามารถกระโดดจาก bench ขึ้นมาบน Active Zone ได้ ดังนั้นต่อให้บน Active Zone อ่ะจะถูกคิงด้ายึดขาอยู่ แต่ถ้าโซกาเลโออ่ะจะกระโดดขึ้นมา ความสามารถในการยึดขานั้นก็จะหายไปเลย สำคัญเลยคือ patch นี้มันมีการ์ด support ที่ชื่อว่าน้องไลลาเพิ่มเข้ามา ซึ่งการ์ดใบนี้ก็มีความสามารถในการสวิชการ์ดที่อยู่บน Active Zone กับบน bench ซึ่งการสวิชเนี่ยมันไม่เหมือนการ retreat คือต้องเข้าใจก่อนว่าการยึดขาเนี่ยคือไม่สามารถทำให้การ์ดที่อยู่บน Active Zone เนี่ยสามารถถอยไปบน bench ได้ แต่ การสวิชเนี่ยมันสามารถทำได้ตามปกติเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไปเจอแบบพวกการ์ด Pokemon ประเภท normal ที่เขาสามารถใช้อิลมาดึงได้อะ พวกนี้ก็รอดจากการยึดขาอยู่ดี นั่นหมายความว่าการที่คิงด้ามีความสามารถในการยึดขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปใน patch เก่าๆอ่ะ มันอาจจะดูน่าสนใจนะ แต่พอมันมาอยู่ใน patch เนี้ย patch ที่มีการสวิชเยอะขึ้นอ่ะ มันเลยดูไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ครับ นั่นแหละก็เลยทำให้ Kingdra EX เนี่ยดูน่าใช้งานน้อยลง สำคัญเลยคือพอมันเป็น Pokemon 3ร่างอะครับ ถ้าเทียบกับ Pokemon 3ร่างด้วยกัน แล้วก็ใช้จี้เท่าๆกัน นั่นก็คือ 2 จี้เนี่ย คิงด้าอาจจะไม่ได้เป็นการ์ดที่ดูน่าใช้งานที่สุดถ้าจะเปรียบเทียบกับอะไรที่ใช้งานง่ายๆเลยก็โซกาเลโอ โซกาเลโอเนี่ย เป็นการ์ด3ร่างเหมือนกัน แต่ว่ามีพลังชีวิตที่มากกว่า ติด 2 จี้เหมือนกันก็จริง แต่สามารถทำ damage ได้มากกว่า เป็นจำนวน 120 หน่วย ถูกปะ นั่นหมายความว่าคิงด้าเนี่ย ก็เลยดูไม่ใช่การ์ดที่น่าสนใจที่สุด ถ้าเทียบกับการ์ดที่มีลักษณะการใช้งาน แล้วก็ range ในการแบบใช้ cost ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบ Rare Candy ในการ EVO หรือว่าใช้ Energy ในการสร้างความเสียหาย หรือแม้กระทั่ง retreat ก็ตามทีนะครับ ดังนั้นคิงด้า EX เนี่ย ถ้าดูแบบผิวเผินเนี่ย อาจจะดูน่าสนใจ แต่ว่าตอนใช้งานจริงไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นครับ ผมเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ใช้คิงด้าไปไต่ rank แล้วใครที่ดูไลฟ์วันนั้นน่ะ จะรู้เลยว่าโหคิงด้ามันเป็นการ์ดที่มีปัญหาค่อนข้างหนักพอสมควร โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความเสียหายอ่ะ คือถ้าสมมติว่าเปิดต้นเกมมาการ์ดเราดี แล้วเราได้เล่นเป็นคนที่2อ่ะ โห ทุกอย่างจะ flow มาก แต่เชื่อปะ เหมือนผมโดนระบบแกงอ่ะ ผมเล่น King ได้ EX ทีไร ผมชอบได้เล่นเป็นคนแรก ซึ่งนั่นหมายความว่าต่อให้ King ด้าจะใช้แค่ 2 Energy แล้วทำ damage อะแต่ถ้าเราได้เล่นเป็นคนแรกอะเราจะ set board เสร็จพอๆกับพวกที่ใช้ 3-4 จี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับ นี่แหละเป็นปัญหาที่ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับ King Da EX ดังนั้นส่วนตัวผมเลยมองว่าการ์ด King Da EX เนี่ยณวันนี้เนี่ยมันยังกลางๆอยู่ คือมันก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดีถึงขั้นที่จะสามารถหยิบมาใช้ไต่ rank หรือว่าคนจะนิยมเอาไปใช้แข่งขนาดนั้นนะครับ การ์ดใบต่อมาครับก็คือ Lanturn EX ครับ การ์ดใบนี้เนี่ยด้วยความที่ณวันนี้มันมีการ์ดที่มีความสามารถในการที่จะการันตีโยนเหรียญนะครับให้ออกหัวเป็นจำนวน 1 ครั้งทำให้ Lanturn เนี่ยมันเล่นได้สนุกเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยการการันตีทำให้ศัตรูเนี่ยติดชา แต่ต่อให้จะไม่มีการ support ใบนั้น หรือว่าเราโยนเหรียญแล้วออกก้อยเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติได้อยู่ดี นั่นก็คือสามารถทำให้ติดสถานะสับสนได้ แต่สถานะสับสนนะทุกคนก็รู้กันดีเนาะว่ามันไม่ได้เป็นสถานะที่น่ากลัวขนาดนั้นน่ะนึกออกปะ คือมันเหมือนประมาณว่าเวลาเราใช้ Lanturn ตีอะถ้าสมมติว่าเราโยนเหรียญแล้วออกหัวโอเค ฝั่งตรงข้ามอะติดชาทำอะไรต่อไม่ได้แน่นอน จะถอยก็ไม่ได้ จะตีก็ไม่ได้ถูกปะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราโยนเหรียญแล้วออกก้อยเขาติดสับสนเราต้องไปลุ้น turn เขาอีกทีนึงเพราะว่าถ้าเขาโยนเหรียญแล้วออกหัวอ่ะเขาตีได้ปกติ แต่ถ้าเขาโยนเหรียญแล้วออกก้อยเขาตีไม่ได้อะเราก็จะสามารถตีต่อได้ในทันทีLanturn EX เนี่ยเป็นการ์ดที่จะต้องพึ่งดวงค่อนข้างเยอะพอสมควร ถึงแม้ว่าการ์ด support ใบใหม่ที่มีความสามารถในการการันตีออกหัว มันจะดูช่วย Lanturn ได้เยอะมาก แต่ทุกคนก็อย่าลืมว่ามันก็ช่วยได้แค่ 2 ครั้ง แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ Lanturn เนี่ยมันมี damage แค่ 80 หน่วย ทุกคนลองนึกภาพดูว่าถ้าคุณไปเจอลิซาดอน คุณจะต้องโยนเหรียญกี่ครั้งถึงจะเก็บลิซาดอนได้ นี่ยังไม่นับว่าถ้าเขาแบบมีการ support อีกนะ ลิซาดอนเนี่ยมีพลังชีวิตอยู่ที่ 180 แน่นอน Lanturn ตี 2 turn ไม่จบครับ Lanturn ตี 2 turn ทำ damage ได้แค่ 160 อ่ะโอเค ถ้ามีเลสช่วย ก็ดี แต่อย่าลืมว่าถ้าคุณใช้เลส คุณก็จะไม่สามารถใช้งานการ์ด support ที่การันตีออกหัวได้ มันต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งอะ ถูกไหมล่ะ เออ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะใช้การ์ด การันตีออกหัว เราต้องตีลิซาดอนถึง 3 ครั้งด้วยกันนะ ไม่ใช่ 2 ครั้ง และถ้าลิซาดอน heal อีกล่ะ <laughs> ยาวเลยทีนี้ ดังนั้น Lanturn เนี่ย มันเลยเป็นการ์ดที่ในแง่ของการปั่นป่วนอะโอเค ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้มี damage มากพอที่จะปิดศัตรูได้ และไฟฟ้ามันไม่ได้มีการ์ดที่สามารถเอาไปใช้แบบ เก็บแนวหลังได้เหมือนกับพวกเก็กโคงะของพวก deck น้ำไง เออ มันเลยแบบปิดจบ damage ได้ไม่ดีเท่านะครับ ถ้าอนาคตมันมีการ์ดไฟฟ้าที่มี feeling การใช้งานคล้ายๆกันกับเก็กโคงะ แล้วไม่ได้เป็น Pokemon 3ร่างอะ่ะ มันจะดีมากๆ อ่ะทีนี้พอฟังมาถึงตรงนี้บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอาพี่ก็เอาเก็กโคงะมาใช้ได้สิ ไม่ได้ครับ เพราะถ้าคุณเอาเก็กโคงะมาใช้อะ deck มันจะ มือมันจะ brick มากนะครับ มือมันจะ brick มากๆ ถึงแม้ว่า Lanturn จะเป็น Pokemon 2ร่าง แต่ด้วยความที่มันใช้ 3 จี้อ่ะ มันต้องพึ่งพาแบบการ์ด ที่ช่วย gen จี้อ่ะค่อนข้างเยอะพอสมควร คุณอาจจะใส่เซราโอล่าแล้วก็ใส่ Elemental Switch มาโยกจี้อย่างเงี้ยได้ถูกปะเออหรือว่าจะใช้เป็น หรือว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย damage มันขาด จะใส่เป็นแลคอยนะครับ เพื่อมาชาร์จจี้ แล้วก็ค่อยโยนจี้ขึ้นไปให้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายแล้วผมลองมาหมดแล้ว deck ที่พูดมามันมือ brick ง่ายมากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาใช้เล่นสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับ Lanturn EX เป็นการ์ดที่เหมาะกับการเอามาใช้ในการปั่นป่วน แต่ณวันนี้มันยังไม่ได้มีการ์ดอะไรที่จะมาช่วยเสริม damage ทำให้ปิดเกมได้ไวขึ้น มันสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นแค่เน้นปั่นป่วนเขา แต่ว่าไม่ได้มีความสามารถมากพอที่จะปิดจบเกมจนชนะได้ ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ณวันนี้อาจจะต้องรอการ์ดเพิ่มเติม แต่ว่ายังไม่ได้เหมาะกับการเอามาใช้งาน สักเท่าไหร่นะครับ ใบต่อมาครับก็คือ a f i EX ครับ ความตลกของการ์ดใบนี้คือ ณวันที่ทุกคนได้เห็นการ์ดรวมถึงตัวผมเองด้วยนะ ผมยอมรับเลย ผมจำคำพูดของผมได้ดี ผมบอกว่าเอฟี่เนี่ย ถ้าเทียบกับแบ็กกี้แล้วอะส่วนตัวผมรู้สึกว่าแบ็กกี้อะน่าใช้กว่า แล้วก็ถ้าเทียบกับการ์ดร่างวิวัฒนาการของอีบุยทั้งหมดอะ ผมก็รู้สึกว่าเอฟี่เนี่ยน่าจะน่าใช้งานน้อยที่สุด แต่ พอได้เล่นจริงแล้ว เอฟี่เนี่ยกลายเป็นการ์ดที่ดีที่สุดในซองนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ ณวันนี้เนี่ยถ้าเทียบเฉพาะการ์ด EX จากซองWisdom of Sea and Sky นะ deck ที่มี เอฟี่ EX เป็นส่วนประกอบเนี่ย เป็น deck ที่มี win rate สูงที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับ แม้กระทั่งโฮโอหรือลัวเกียเองเนี่ย ก็ไม่ได้มี win rate สูงเท่าเอฟี่ด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นผมเลยสามารถพูดได้เต็มปากนะครับว่า เอฟี่ EX เนี่ยเป็นการ์ดที่ดีที่สุดในซอง Wisdom of Sea and Sky จริงๆนะครับ ทีนี้ถามว่าด้วยความสามารถของมันอะดูแบบผิวเผินเฮ้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าสนใจในขนาดนั้น ไม่งั้นช่วงแรกที่ทุกคนเห็นการ์ดใบนี้ก็คงไม่สบประมาทว่ามันเป็นการ์ดที่ไม่น่าใช้งานขนาดนั้นหรอกถูกปะ แต่พอหยิบมาใช้งานจริงอะทำไมมันถึงน่าสนใจ อย่างแรกเลยนะครับ มันสามารถเอาไปเล่นกับนิมเฟียแล้วมัน combo ร่วมกันได้ดีมาก นิมเฟียมีหน้าที่ในการช่วยจั่วการ์ด เอฟี่มีหน้าที่ในการยืนรับ damage ไปพร้อมกับการฟื้นฟูพลังชีวิต การฟื้นฟูพลังชีวิตของเอฟี่เนี่ยเป็นส่วนประกอบที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่ามันสามารถเอามาใช้แก้ไซรัสได้เป็นอย่างดี คนที่ใช้นิมเฟีย EX เนี่ยจะรู้ดีครับว่าปัญหาของนิมเฟีย EX เนี่ยคือมันมักจะโดนไซรัสดึงไปตีเพื่อปิดเกมในช่วงท้ายถูกปะ แต่พอเอฟี่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต มันเลยทำให้นิมเฟียเนี่ยมีพลังชีวิตที่เต็มอยู่ตลอดเวลา มันก็รอดพ้นจากไซรัสไปได้ หรือต่อให้ นิมเฟียจะโดน damage ที่ค่อนข้างหนัก แต่นิมเฟียที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เป็นจำนวน 30 และอย่าลืมว่ามันมี e b u i Back ที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับร่างวิวัฒนาการทั้งหมดของ e b u i อีก นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ตัว deck เนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ณวันนี้ ถึงแม้ว่าเอฟี่กับนิมเฟียจะมีพลังชีวิตแค่ 140 ติดผ้าคลุมมี 160 อ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันโดน one hit ได้ง่ายมากเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปไต่ rank และสังเกตดีๆ รวมไปถึงถ้าเราไปดูในรายการแข่งขันดีๆอ่ะ การ์ดที่จะสามารถ one hit พวกนี้ได้อ่ะ ส่วนใหญ่มันต้องเป็นการ์ดที่มีพลังโจมตีประมาณ 170 180 ใช่ปะแล้วการ์ดพวกนี้มันไม่ค่อยถูกหยิบมาใช้ใน patch นี้เว้ย แม้กระทั่งการ์ดที่หลายๆคนมองว่าน่าจะใช้เยอะอย่างลูเกีย EX ไคริว EX อย่างเงี้ยที่ตี 180 อ่ะ เราก็ไม่ได้เห็นบ่อยขนาดนั้น ผมเลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย การที่ เอฟี่กับนิมเฟียมีพลังชีวิตประมาณ 140 ติดผ้าคลุมเป็นจำนวน 160 อ่ะ แม่งมันเพียงพอต่อการใช้งาน และยิ่งแบบสามารถ heal ได้รัวๆแบบเนี้ย ถ้าเขาไม่สามารถขึ้นมาแล้วน็อกเอาท์เราได้อะยังไงซะ ก็สู้เราไม่ได้แน่ๆนะครับ นี่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม deck นิมเฟียนะครับ ที่หลายๆคนมองว่าไม่น่าจะเก่ง มันถึงเก่งจนสามารถแบบขึ้น top meta เป็นอันดับ 2 ได้ในวันนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นเยอะจังไม่รู้พูดดังนั้นไปกี่ครั้งแล้วนะครับ <laughs> เอฟี่เนี่ยจึงถือเป็นหนึ่งในการ์ดที่ดีมากๆนะครับในซองลูเกีย EX อ่ะแล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายครับ นั่นก็คือลูเกีย EX นั่นเอง คือ ทุกคนต้องแยกกันก่อน ระหว่างความสามารถที่น่าสนใจกับ ความแบบมี potential ของตัวแบบ Pokemon น่ะ คือลูเกียเนี่ย ร้อยทั้งร้อยทุกคนน่ะล้วนชอบ Pokemon ตัวนี้อยู่แล้ว แต่ว่าในแง่ของความสามารถอ่ะ โอเคแหละ ติด 3G ตี 180 เนี่ย โคตรแรง แต่มันมาพร้อมกับเงื่อนไขการใช้งานที่ดูเหมือนจะจุกจิก แต่มันก็ไม่ได้จุกจิกขนาดนั้นหนึ่งเลยคือ 3G นี้เนี่ยต้องเป็นจี้ที่แตกต่างกัน นั่นก็คือไฟ 1 น้ำ1 แล้วก็ไฟฟ้า 1 อีกทั้งหลังจากที่สร้างความเสียหายไปแล้วเนี่ย มันยังจะทำการเคลียร์จี้ออกเป็นจำนวน 3 เม็ดก็คือน้ำไฟไฟฟ้าอย่างละ 1 ด้วยทำให้การสร้างความเสียหายต่อเนื่องของมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก ณ วันนี้ ผมยังไม่เห็นการ์ดใบไหนที่จะสามารถเอามาใช้ร่วมกันกับ Lugia EX ได้เลยนอกจากโฮโอ ลักษณะการใช้งานของมันก็เลยค่อนข้างที่จะแคบพอสมควร คือถ้าจะจัด deck ลูเกียยังไงก็ต้องมีโฮโอ คือจัดการ์ดใบอื่นไม่ได้เลยนะครับ อาจจะมี baby Pokemon นู่นนั่นนี่มา แต่สุดท้ายมันก็ยังขาดจี้น้ำอยู่ดีถูกต้องปะเออ นั่นแหละนะครับลูเกีย EX ก็เลยกลายเป็นการ์ดที่เหมือนจะเก่ง แต่ก็ยังมีความขาดขาดเกินเกิน โดยเฉพาะในแง่ของการ combo โอเคแหละ เอามาใช้ปิดเกมช่วงท้ายเลยก็คงจะได้ แต่ถ้าจะเอามาตีต่อเนื่องอ่ะ มันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก คือความยากอ่ะมันอยู่ที่โฮโอด้วยแหละนะครับโฮโอเนี่ยมันเป็นการ์ด EX และกว่าที่มันจะติด 3 จี้ เพื่อที่จะใช้แบบ move เพื่อมาติดจี้ให้กับลูเกียอีกทีนึงอ่ะ ตัวมันเองก็เจ็บหนักแล้วนึกออกปะคราวนี้พอเราเสียโฮโอไปแล้วอ่ะ ลูเกียมันต้องมาปิดเกมไง นั่นหมายความว่าถ้าโฮโอไม่ได้แบบเก็บ 1-2 น็อกมาก่อนอะลูเกียจะลำบากเลย ลูเกียไม่มีทางที่จะเก็บ 3 น็อกได้นะครับ อย่างมากก็อาจจะ 1 น็อกถ้าตี Pokemon ทั่วไป หรือ 2 น็อกถ้าตี EX เพราะยังไงแบบ ณวันนี้มันไม่มี EX ใบไหนหรอกครับ ที่จะยืนรับ damage ลูเกียได้ใน patch ปัจจุบันนะ ไอพวกที่เลือด 190 เลือด 200 กว่า การติดผ้าคลุมอะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่การ์ด meta เราไม่ต้องมาพูดถึงนะครับ มันไม่ใช่ว่าแบบว่าผมบอกว่า เฮ้ยลูเกีย EX จัดการการ์ดได้ทุกใบเราจะมีคนมาคอมเมนต์ว่า แต่ถ้าเจอฟูจิอิบานะติดผ้าคลุมไปอ่ะผมถามกลับว่าแล้ววันนี้คุณใช้ฟูจิบานะเล่นอยู่ไหม คุณไม่ได้ใช้นึกออกปะเราจะพูดถึงเฉพาะการ์ดที่เราเจอใน meta ปัจจุบันน่ะมันไม่ได้มีการ์ดใบไหนที่มีพลังชีวิตเกิน 180 อาจจะมีอาจจะติดผ้าคลุมอะไรเงี้ยแต่เราก็แก้ได้โดยการใส่ด้วยการใช้กุสมาหรือว่าเพิ่มใส่เลสใส่อะไรก็มันก็จบได้อยู่ดีถูกต้องปะ นั่นแหละนะครับประมาณนี้แต่ก็ สุดท้ายแล้วอ่ะส่วนตัวผมก็ยังมองว่าณวันนี้ลูเกีย EX อยู่ในระดับกลางๆ คือมันไม่ได้ติด top 10 นะณวันนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุด top 20 คือมันอยู่ในจุดที่เล่นได้อ่ะนึกออกปะแต่มันก็ไม่ได้ดีถึงขั้นแบบติด top meta แต่มันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่จะ หยิบมาเล่นไม่ได้เลยขนาดนั้นแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า patch หน้ามันจะเก่งได้หรือเปล่า แต่ผมอะค่อนข้างมั่นใจ ในแง่ที่มันเป็นการ์ดหน้าซอง อย่างครั้งที่แล้วอะโซกาเลโออะตอน patch Celestial Guardian อะมันก็ไม่ได้เก่งมากถูกปะมันก็เป็นการ์ดที่พึ่งดวงเยอะ แต่ว่าพอผ่านมาอีก2 patch ผ่าน Extra Dimensional Crisis มา มันก็เก่ง มันมีเหตุมาช่วย พอ มาถึงแบบอีบุยโกฟมันก็ยังเก่งอยู่ มันมีนิมเฟียเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าลูเกีย EX ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ ว่า จะเป็นคล้ายๆกับโซกาเลโอ ซองหน้าอาจจะมีการ์ดอะไรมา support ให้มันแบบน่าสนใจขึ้นก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอติดตามดูการ์ดใหม่ๆเพิ่มเติมกันอีกทีนึง อ่ะทีนี้เรามาสรุปภาพรวมเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการ์ด EX ทั้งหมดในซองลูเกีย EX นะครับสำหรับผมนะ การ์ดที่ดีที่สุดนะครับในซองนี้แน่นอนว่าก็จะต้องเป็น a f i EX นั่นเองนะครับรองลงมาก็คือลูเกีย EX ถ้าคุณมี Ho-Oh EX แล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่มี Ho-Oh EX ลูเกีย EX เนี่ยอาจจะเป็น choice ท้ายๆเลยที่ควรจะต้องมีนะครับ เอาใบที่ 3 นะครับผมให้เป็น Lanturn EX ครับ แล้วก็อันดับที่ 4 ให้เป็น Kingdra EX ปิดท้ายที่ Shuckle EX ครับ เป็นการ์ดที่ หาจังหวะใช้มันไม่ได้จริงๆนะครับ เป็นการ์ดที่เหมือนออกแบบมาแบบเพื่อเอามาเป็นเลดเกลือ อย่างเห็นได้ชัด <laughs> แต่มันก็มีเรื่องน่าสนใจอยู่นะสำหรับซองนี้เราจะเห็นได้ว่าการ์ดที่ดีที่สุดในซอง Wisdom of Sea and Sky ก็คือรวมทั้ง Ho-Oh แล้วก็ลูเกียเนี่ย มันมาอยู่ในซองนี้เลย นั่นก็คือการ์ดที่ดีที่สุดใน patch เนี้ยก็คือเอฟี่ส่วนการ์ดที่กากที่สุดใน patch นี้ ก็คือชัคเคิลเนี่ยก็คือทั้งหมดได้ถูกรวมอยู่ในซองลูเกียแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่ะโอเค แล้วนี่ก็คือบทสรุปนะครับการ์ด EX ทั้งหมดจากประสบการณ์การเล่นในช่วงตลอด 1 สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานะครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้และยังไม่ได้ดูคลิปสรุปการ์ด EX ของซองโฮโอเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ แต่ถ้าใครดูซองนั้นแล้ว แล้วก็มาดูซองนี้ต่อก็แสดงว่าคุณได้ดูสรุปการ์ด EX ทั้งหมดใน patch นี้ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับผม MARK breaker gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ๋อลืมบอกไปว่าสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วแล้วมีความคิดเห็นแตกต่างกันอ่ะใบไหนที่ผมมองว่าไม่ดี แต่ว่าคุณอาจจะเห็นข้อดีของมันยังไงก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย